มาเริ่มกันที่บ้านของคุณกรณ์ ณรงค์เดชและภรรยาสุดสวยริต้าศิริต้าบรรยากาศราวกับวังในเทพนิยายหรูหราสมฉายาเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์บ้านหลังใหญ่ใจกลางกรุงบนเนื้อที่กว่า2ไร่มีความพิเศษสุด exclusive ตั้งแต่สวนหน้าบ้านมีห้องทานข้าวสุดโอ่โถงบริเวณหน้าห้องก็มีเวทีและเปียโนไว้แสดงโชว์ด้วยค่ะแต่ห้องนี้เอาไว้รับรองแขกเท่านั้นนะคะและคุณกรณ์นะคะก็ยังบอกอีกว่าเนื่องจากว่าที่บ้านเป็นคนจีนมีทั้งคุณตาคุณปู่คุณย่าค่อนข้างเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนิดหนึ่งตอนทำบ้านก็จะมีสินแสจากฮ่องกงมาดูให้ตอนสร้างเสร็จเช่นมีพื้นที่เหรียญคล้ายๆกับเหรียญจีน888 เหรียญหรือว่า 8,088 เหรียญค่ะเอามาวางไว้ก่อนเทปูนส่วนเพดานก็จะใส่คริสตัลเอาไว้ก่อนปิดฝ้าหมายความว่าเหมือนอยู่บนเหมืองทองเหมืองเพชรนอกจากบ้านหลังนี้แล้วทั้งคู่ยังมีบ้านพักต่างอากาศที่ปลูกไว้พักผ่อนกับครอบครัวอีกหลายหลังเลยค่ะ อาณาจักรคฤหาสน์หมื่นล้านเอิญจิรวรรณบนพื้นที่ 20 ไร่สวยอลังการทุกมุมที่คุณแม่สามีตั้งใจสร้างให้หลานๆมีมากกว่ามูลค่าคือคุณค่าทางจิตใจค่ะการประดับตกแต่งภายในของคฤหาสน์หลังโตนั้นเอิญเองเป็นผู้ดูแลการตกแต่งในบ้านทุกๆรายละเอียดโดยการตกแต่งเป็นการรวมความชอบของทุกคนในครอบครัวร่วมออกแบบดีไซน์โดยทั้งหมดมี 5 ห้องนอนชั้นที่ 1 เป็นพื้นที่รวมชั้นที่ 2 เป็นห้องนอนของคุณแม่สามีและของเอิญและสามีส่วนชั้นที่ 3 จะเป็นห้องของลูกๆเอิญค่ะของใช้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเป็นแบรนด์ high-end ทั้งหมดราคาไม่ต่ำกว่าหลักล้านซึ่งในบ้านนะคะจะเป็นแนวนีโอคลาสสิกส่วนที่แพงสุดๆก็คือพื้นที่เป็นหินปูพื้นเพราะว่าเป็นหินจริงทั้งหมดราคาทั้งบ้านเกือบ100 ล้านแล้วก็มีโรงรถเก็บภายในบ้านซึ่งมีรถหรูซุปเปอร์คาร์กว่า10 คันเป็นของคุณสามีออกแบบดีไซน์ไปกว่า50 ล้านนี่แค่รายละเอียดย่อยๆยังขนลุกเลยจ้า ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ 5 ของสาวแต่แล้วค่ะซึ่งหากตีเป็นมูลค่าแล้วก็แตะหลักร้อยล้านเลยทีเดียวอีกทั้งในซอยเดียวกันยังมีบ้านของเธออีก3หลังด้วยกันค่ะที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆเมื่อเข้ามาก็จะจากสวนหน้าบ้านสไตล์นีโอคลาสสิกบรรยากาศราวกับเทพนิยายเลยทีเดียวส่วนภายในบ้านก็หรูหราไม่แพ้กันคุมโทนด้วยสีขาวสีดำไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องแต่งตัวรวมไปถึงห้องนอนงานนี้บอกเลยว่าตกแต่งจนเกินงบที่ตั้งไว้ เอาคร่าวๆ แค่ห้องน้ำเนี่ยก็มีมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท ส่วนห้องแต่งตัวหมดไปเป็น 10 ล้าน เตียงนอนมีมูลค่า 1 ล้านบาท และข้างๆ ก็มีเก้าอี้นวดสั่งทำพิเศษที่มีราคาสูงถึง 200,000 กว่าบาท บอกเลยว่านี่บ้านหรือคฤหาสน์จ๊ะไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนที่ใครจะมองว่าสาวแต่อวดรวยนั้น เจ้าตัวบอกว่า no สน no care ค่ะ หลังจากอาศัยอยู่ในคอนโดหรูใจกลางเมืองมานาน ชมพู่อารยา คุณสามีและสามสี่พี่น้องสายฟ้าพายุอาบิเกล ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ ตัวบ้านใหญ่โตกว้างขวางสมกับราคาหลายร้อยล้าน มีพื้นที่ให้เด็กๆ วิ่งเล่น สมฐานะนักธุรกิจหมื่นล้าน ส่วนภายในบ้านก็หรูหราอลังการ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นำเข้า และของตกแต่งมีสไตล์ระดับแฟชั่นนิสต้าตัวแม่โอ้โหเลิศไฮโซขนาดนี้ ไม่ให้เรียกคฤหาสน์ก็คงไม่ได้แล้วนะคะ ปิดท้ายกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ เอมมี่มรกตและไฮโซเจมส์ที่บ้านก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์เช่นเดียวกัน โดยแว่วๆมาว่าคฤหาสน์หลังนี้มีราคาสูงถึง 100 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่สำคัญตกแต่งจากไอเดียและน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่ล้วนๆ เน้นกลิ่นอายสไตล์ยุโรปนิดๆ มีความอลังการ ดั่งวังในเทพนิยายหน่อยๆ ภายนอกมีต้นไม้ร่มรื่น และมีสระว่ายน้ำกลางบ้าน ส่วนภายในค่ะ ก็โดดเด่นด้วยโถงบันไดโค้งเข้ารูปกับตัวบ้านจงต้องบอกว่าดีงามน่าอยู่แถมหรูหราไปทุกมุมเลยค่ะ